ครับส
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so.
ไก่เด็ดไส้กรอกลำนี่ มีไข่ปิ้งด้วยไม้ยี่สิบ
จับตัวตีตาจอง รักน้องเขาจองได้
อ่าสินค้าแบกกับดินครับนี่
ก็จองหัวใจ ป้องกันไว้เพื่อใครคิดแย่ง ส่วนแก้มแก้มแดง ว่าคู่แข่งจะแย่งเอาไปกิน
อ่ามีมะขามน้อยนะครับสิบบาท
กลัวกลัว
อ่า
ไปหาหมอต้องจุกินเหล้าออกกินครับ เออแซงไปกินเยอะนะครับ ทุกวันนะครับ สูบบุหรี่ไหมสูบครับ ไหว
ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนครับ ยิ่งค่ำๆคนจะเยอะ โอ้โหเพลงกำลังมาเลยครับ รับชมไปเรื่อยๆกันนะ ฟังเพลงไปก่อนครับ เป็นวงดนตรีบริจาคให้สุนัขจรจัด สินค้ามือสองครับเนี่ย แบกกับพื้นครับ <coughs> เป็น ของโชว์ครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากไม้ อ่ารองเท้ามือสองครับนี่ ยำครับร้านยำครับนี่ โอ้มือหนึ่งก็มือมือหนึ่งก็มีครับมือสองก็มีครับนี่ รับชมไปเพลินๆกันนะครับ เรื่อยๆครับ ถือว่ามา เดินตลาดนัดกับผมครับ แล้วมีหมาสุหมาน้อยด้วยครับนี่ นี่เป็นของของเด็กเล่นครับ ตรงนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองครับ ยี่สิบบาทครับนี่ มีกระเป๋าด้วยครับ เสื้อผ้ามือสองครับ เป็นขนมครับนี่ ผักสดก็มีครับนี่ กล้วยน้ำว้าครับนี่ มะเขือมะขามน้อยผักบุ้งครับสิบบาท บรรยากาศครับนี่ เป็นสินค้าแต่มือสองครับลดราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ สินค้าใหม่ก็มี ด้านนี้เป็นโรงแรมนะครับ มาเที่ยวลำปางก็มาแวะพักกันได้นะครับ โรงแรมเอื้องคำนี่ เอื้องคำรีสอร์ท ฝั่งฝั่งนี้เป็นวัดครับ วัดประตูป่อง อ่าเดี๋ยวพาชมไอ้นี่กัน อ๋อ อ่าตลาดต้องชมถนนวัฒนธรรมจังหวัดลำปางครับพี่ครับ <coughs> มีวันศุกร์ตอนเย็นครับ ตรงนี้เป็น สินค้าโบราณครับนี่ เป็นทองเหลืองครับ โอ้เขาเขาควาย
ถามได้เจ้า อ่าพระรามแผงสอนค่ะ ยกได้ค่ะ จับได้ค่ะ พระรามค่ะ
ตรงนี้เป็นของโบราณครับนี่มีพานไทยครับ เครื่องปั่นฝ้ายก็มีครับนี่เห็นไหมครับ แล้วก็กระดิ่งวัวฝั่งโน้น ตอนนี้เป็นวัดประตูป่องครับ แต่ปิดแล้วครับฝั่งนี้ปิดแล้ว โอเคนี่ผ้าเช็ดเท้า พรมเช็ดเท้า อ่าเป็นขนมแล้วก็ กระเป๋า อันนี้เป็น ของแบกดินครับนี่ มือสองครับวันพรุ่งนี้ก็จะไปขายที่ อะไรนะ กองต้า สลัปปี้ครับนี่ ขายดีครับมันร้อนครับ อันนี้ สลัปปี้เหมือนกันครับอ่านี่ ร้านนี้เป็นร้านอะไรนะ อ่า หมูฝอยครับหอมหอม
นานเกิน แล้วแล้ว เอ้ยดี
ร้านกาแฟก็มีครับนี่ครับนี่ นี่เป็นโซนอาหารครับนี่ ลูกชิ้นปิ้งครับ นี่เป็นคัสตาร์ดเค้ก นี่ โดนัท
นัดทอดใหม่ๆเลยครับหอมหวานนุ่มอร่อยเลยครับ เอาไปชิมสักถุงไหมครับ <laughs>
เจ้าซาบาทเจ้า
ร้านขนมจีนครับนี่ คนเยอะเลย หมูสวรรค์นะนี่ ครับรับชมไปเรื่อยๆครับว่ามีอะไรบ้าง สลัดโลนี่ พิซซ่าฮัท ชิ้นแดงครับ <laughs> ลูกชิ้นครับลูกชิ้นปั้นสดแห กระพุนเล่นไฟนี่ นี่ลูกชิ้นปิ้งครับไม้ละห้าบาท ขายดีนะครับร้านนี้ไม้ละห้าบาท มีกี่เตาสี่เตาเออ อ่าลูกชิ้นปลาระเบิด ครับผมอ่าผ่านลำปางแวะมาเที่ยวครับ ผมกำลังเดินย้อนศรเขาอยู่ เพื่อที่จะได้ได้ถ่ายอาหาร อ้าวโทรศัพท์มาพอดีครับ โอเค
พี่เบนเอาเอา เอาไปไหนอ่ะ
อ่า มีขนมครกด้วย ว่าไงลูก โอเคลูก <laughs> ขออภัยครับเอ่อลูกสาวโทรมาพอดี อ่า ไก่ใต้น้ำ
ได้น้ำไหมคะแยกได้รวมได้นะคะ
ซ้ายมือเป็นโซนผักสดครับ โซนผักสด มี มีพวงมาลัยด้วย นี่ครับมีน้ำผึ้งป่าด้วยนะสองร้อยห้าสิบบาท ผักสดครับ ด้านหน้านี่เป็นไส้กรอกอีสานครับร้านนี้ขายดีครับต้องมีบัตรคิวครับ มันสุดทางตรงนี้พอดีครับนี่ หกลูกยี่สิบบาทครับ โอ้ มีแม่ค้าเพิ่งมาครับ
ระวังระวังข้างหลังนะคะ
แม่ค้าเพิ่งมาครับ นี่ฮะ ไส้กรอกร้านนี้อร่อยครับนี่ หกลูกยี่สิบบาทครับ ถ่ายรถม้าให้รับชมครับนี่ครับ รถม้าท่องเที่ยวครับนี่ ไปแล้วครับผม เอ่อ ฝั่งตรงข้ามมันเป็นวัดประตูต้นผึ้งครับนี่ครับ โอเครถติดครับนี่ครับ ก็ ลำลากันเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม จะถ่ายบริเวณด้านหน้าให้รับชมก่อน โอเคครับสวัสดีครับ